โอเคฮะ วันนี้เราก็อยู่ใน Free Fire ซึ่งเราได้รับเพชรแล้วครับ ก็ก็ตีสองเนาะ เอามาเจ็ดสิบเพชร และเราไปทำอะไรต่อเลย สลับสลับ มันก็คือนี่ หินอีโว สามห้าอัน กดมาเลย ที่เหลือ มันไม่ขึ้น ไม่แปลก ราคาเท่าไหร่นะ <laughs> ขาเท่าไหร่เนี่ย สามเลย สามสิบเพชร โอ้ละ มีเงินที่ไหนซื้อได้ไหม คือมีอยู่สิบบาทนะซื้ออะไรได้ฮะ ซื้ออะไรไม่ได้อยู่ มีตังค์ <laughs> โอเค ซึ่งมันมีหมัดบูย่ามาใหม่ฮะ ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ทำไมสกินปืนนี้มันดู ใช้งานได้อยู่ อัตรายิงนะมีใช้งานได้อยู่ สมบัติบูย่า เฟี้ยวนะ แต่ไม่มีตังค์ฮะ ตังค์ใช้หมดแล้ว เออ อืม ไปไปเล่นอะไรดี <laughs> เล่นอะไรดี สี่สี่อ่ะอืมไม่ไม่ สังเวียนมาเปล่า ยังไง ยังไงไม่รู้เน้นไปเลยแล้วกัน ไปคู่ครับ ไปเหี่ยวมัน มันไม่ท้าทาย มันไม่เร้าใจฮะ ต้องไปคู่ มันจะถึงเร้าใจ อือฮึ ผมว่าไม่เร้าใจแล้วครับ มันไม่ไปเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาอะไรทำอ่ะ ได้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  เห็นแล้วท้ออ่ะ ขาดที่สามมันเองอ่ะ <laughs> เห็นแล้วท้อเพเลยอ่ะ <laughs> อีกสามมันเองอ่ะ โอ้ สามมันสามสิบเพชรอ่ะ ไม่มีตังค์ เลื่อนเลือก เป็นสไนครูฮะ หมุนนี้ดีนะ ดีที่ มัน มันมันมา โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว มึงยิงเห็นใครวะ เขายิงหุ่นใครอ่ะ ยิงหุ่นผลนู้นเลยแหละ โอ้ โอ้โห อืม อืม สีม่วงเป็นฝ่ายมา จบรอบเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เอาละสีม่วงเป็นคนเลือกฮะ ก็เขาชนะนี่หว่า จะเป็นลูกซองรัวเลย อุ๊ย วางไม่ทัน เดี๋ยว เดี๋ยวเขาโอริโอเว้ย นั่น นั่นโอริโอนะ นั่นโอริโอ โอริออนนั่นน่ะ มึงยิงสิ่งที่ดูดเลือดไม่ได้แล้วหรอนะ <laughs> เอ็งยิงสิ่งที่มันดูดเลือดไม่ได้นะ จงจำไว้ว่ามึงยิงตัวอะไรที่แม่งดูดเลือดไม่ได้เลย จนกว่ามันจะหายดูดเลือดอะ What the fuck นั่นนี่อะไรนะ โอเคอะพี่ โอ้โห
First blood.
อืม <laughs> เอา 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 พี่คิดเล่นอะไรเขาเนี่ย โอ้โห โอ้โห เห็นแล้วท้อแท้ว่ะ ตีผมนี่มันตึงมาก ตึงสุดๆเลย ตึงจะท้อแพ้ไหม ตึงเหมือนหนังไข่ไม่คิด อืม อืม <laughs> มันต้องสวาม ชนะบ้างแหละนะ มันจะมีแต่ให้แพ้แบบยับแบบนี้ดิ มันมีแพ้บ้างชนะบ้างสิ แต่นี่มัน
First blood.
ผมไม่ว้าไปหรอกนะ แต่ผม เฮ้ย
Double kill.
สวย เมื่อกี้ เมื่อกี้มันแปลกๆ เมื่อกี้มันแปลกๆ ลืมไปว่ามันเป็นนับคะแนนนี่หว่า อ้าว งั้นกูจะได้ที่สองไหม ขอให้ได้อ่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยน้อง แต่วันนี้ เอ็ม ไฟ เอ็ม ไฟ ที่ก็แรงนะ แต่แค่มึงบังกูเฉยๆไอเวน แต่วันนี้ เอ็ม ไฟ ที่ก็แรงนะพี่ โอ้ย มึงอย่าหน้าเวอร์ใส่กูดิ อ่า อย่าหน้าเวอร์ใส่กู มึงอะ ตายเองไอ้ แหม แพ้แล้วคานไอ้เหี้ย น้อง น้องแพ้คานอ่ะ อะไรของน้องอะ อย่าแพ้ละคานดิ ฮะ หึ เป็นอะไรฮะ มึงแพ้ละคานเป็นอะไรฮะ มีปัญหาอะไรมาก โอ้ ตัวเองกากเอง เล่นเอง เช็คเอง แค่ตอนแรกปาลิตไม่แม่นเฉยๆ แค่ตอนแรกปาลิตไม่แม่นเฉยๆ กูว้าว มาลิตไม่แม่นเฉยๆอ่ะ โอ้
Double kill.
มาคานใส่เราทำไม อยู่นั่นแหละ กันได้แต่แต่เราไปละ <laughs> นี่โหมดเก็บแต้มนะ อุ้ย แม่งเดิน <laughs> เดินไม่ได้ว่ะโอ้ ได้ที่สาม ไม่ดิ กระสุนลูกซอง reload ไม่ทัน ลืม reload กระสุนลูกซอง โห โอเคด้วยความที่มึงแพ้ราคาใส่สมใช่ไหม ได้ดิ นี่แหละ แพ้ราคาใช่ไหม เอาไป อย่ามันด้าบื้อใส่เรา อย่าแพ้ราคา ไม่งั้นมึง <laughs> มึงโดนโดนที่โหดเหมือนเดิมเลย <laughs> โอ้ แพ้ราคาเสย เจริญแล้วมึง <laughs> โอ้ ไม่เข้าใจมึงนะ มึงแพ้ราคาหาป้ามึงดี <laughs> <laughs> เอาเถอะฝีมือมันมันจิกอยู่แล้วครับพี่ ไม่ต้องห่วง